ผมมันครับมีเรื่อง จะมาแลงนะครับผม เอ่อมีเพื่อนชนิดนึงนะครับ ดูแต่ชายนะฮะดูแต่ชาย ก็ เดินเล่นนะครับ <laughs> เดินเล่นในป่ายาง แต่ไม่ใช่ครับปัจจุบันชอบครับ อ่ารู้แต่ชายจริงครับโตผมอ่ะ นู่นชายนี่ชายนั่นแต่ว่าจนว่าผม เออที่ไปกินข้าวก็ต้องบอกมันนะครับ จนว่าต้องบอก ตามเหมือนโผเหมือนครับ นี่ครับผมต้องเลยเดินกลับบ้านไป ปักนะครับ ให้มันกลับก่อนนะครับเพราะมันท่านดัน เสียชิบหายนะครับ เบื่อนะครับผมอยู่ไม่ได้ครับเว้นปนั้นไม่น่า ว่าที่น่ากบนะครับผม ใครว่า เพื่อนๆที่ว่าถูกใจมากกว่าเพื่อนช่วยคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube ผมนี้นะครับผม โดนใจ ที่จุดนะครับ แต่ละวันผม ไม่ได้กินข้าวเมื่อวานครับผมเป็นลม ตอนกลับ ครับชอบตายนะครับถ้าไม่เป็นบ้านไม่ทันนะครับ ก็ตายได้นะครับผม <laughs> การเที่ยวเกิดขึ้นเนี่ย เรียกว่านี้ก็พาไปโรงพยาบาลทันนะครับผม ก็ว่า เป็นเพื่อนที่ เลวนะครับไอ้รังกะชายอย่างเดียวนะครับ นี่ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ